Hi everybody อ่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สาวๆกลัวกันนักกันหนานะจ๊ะวันนี้ก็คือ wrinkle หรือว่าริ้วรอยนั่นเองนะคะ ริ้วรอยก็คือสัญญาณแห่งการที่ผิวเรามีอายุมากขึ้นเนาะ เวลาที่ผิวเรามีอายุมากขึ้นนะคะ หรือว่าเราอายุมากขึ้นนะคะ การทำงานต่างๆในร่างกายของเรามันก็จะลดลงนะคะ การผลิตสารต่างๆเนี่ยมันก็จะลดลงเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอีลาสตินเอยคอลลาเจนเอย hyaluronic acid เอยสารเหล่านี้ค่ะมันมีความสำคัญนะคะในการทำให้เกิดริ้วรอยทั้งนั้นนะคะ hyaluronic acid เนี่ยค่ะ เวลาที่เรามันผลิตลดลงอะค่ะ มันจะทำให้ผิวเราที่มันเคยเกาะกันนี้ มันเป็นแบบนี้เนาะ ผิวเราอะดูง่ายๆมันเกาะกันแบบนี้ มันจะเป็นอนุมูลเซลล์อนุมูลเซลล์แล้วมันก็เกาะเกาะเกาะอย่างนี้ พอมันลดลงอะค่ะ มันไม่มีตัวเชื่อม อันเนี้ยมันก็จะค่อยๆหลุดออกจากกันอย่างนี้ ตืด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  เห็นหรือยัง นี่ไงร่อง มันก็จะเกิดเป็นริ้วรอยขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำให้ผิว พอมันเริ่มไม่ทำงานนะคะ ผิวมันก็จะเริ่มหย่อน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 ลงมา ผิวมันก็จะเกิดอาการหย่อนคล้อยขึ้นได้นั่นเองนะคะ นอกจากอายุที่มากขึ้นแล้วนะคะ ปัจจัยอื่นๆก็จะมีเช่นแสงแดดนะคะ หรือว่าการสูบบุหรี่นะคะ ความแห้งของผิวอะไรต่างๆ ก็เป็นตัวหรือแม้แต่การนอนหลับพักผ่อนของเรา ถ้าเรานอนหลับไม่เพียงพอเนี่ย ก็จะทำให้เกิดริ้วรอยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสารต่างๆนะคะ ที่จะมาช่วยเรื่องของพวกริ้วรอยนะคะ ที่เรารู้จักกันเลยก็คือ Q10 Coenzyme Q10 เนาะนะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเราผลิต hyaluronic acid น้อยลง เพราะนั้นเราก็เติม hyaluronic acid เข้าไปในผิว ก็จะช่วยเรื่องริ้วรอยได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ง่ายที่สุดในโลกหล้านะคะ แนะนำเลยกับผลิตภัณฑ์ของคลินิกนะคะ ซึ่งมันเป็น base ที่เป็น hyaluronic acid อยู่แล้วนะคะ เป็น moisture base นะคะ อันนี้ผสมกับตัว cartridge เข้าไป ซึ่งเป็นสีม่วงนะคะ นี่เหนียวที่ช่วยเรื่องของ wrinkle เลยนะคะ ผสม2หลอดนี้เข้าไปด้วยกันคุณก็จะได้2ประสิทธิภาพนะคะ ทั้งให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ด้วยนะคะ ริ้วรอยนะคะ เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ คุณไม่ต้องกังวลเลย บอกแล้วว่ามีวิธีการเก็ตลูกค้าอย่างง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นตัวแนะนำที่ดี ซึ่งคุณสามารถ พลัดเซล ตัวนี้ได้นะคะ อย่างไม่ต้องอะไรเลยอ่ะ ง่ายมาก จะขายเป็นคู่แบบนี้ก็ได้เลย สบายๆนะคะ